อืมสวัสดีค่ะ มาพ้อกันกับช่องอีหล่าพาเลาะคือเก่าเนาะจ้ะมื้อนี้หล่าได้ตำขนมจีนสามสหายเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ มีหยังแหน่เนาะค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นจิ้งหรีดทอดเนาะจ้ะ จิ้งหรีดทอดโรยลงไปเลยจ้า สหายที่สองก็คือเป็นกุ้งแห้งเนาะจ้ะ โรยเลยค่ะ กุ้งแห้ง สหายที่สามคือดักแด้เด้อจ้ะ ดักแด้ทอดค่ะ ป๊าดพี่น้องค่ะ เป็นตาแซ่บขนาดเลยจ้ะ เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เส้นขนมจีนเนาะค่ะ เส้นยาวๆเหนียวนุ่มค่ะพี่น้องจ๋า เบ้ยค่ะ ผักแกล้มก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะจ้ะก็จะมีต้นหอมผักชีชีจีนแล้วก็ชีลาวน้อยหนึ่งเนาะค่ะ ก็จะมีพริกหยวกเนาะจ้ะมีต้นหอมผักชี แล้วก็มีผักกันจองเนาะจ้ะ มาค่ะพี่น้องจ๋ามาโซ้ยนำกันกับอีหล่าเด้อจ้ะ จับพันโลดจ้า อืมคำใหญ่ๆเลยจ้ะ โอ้ยแซ่บคักหลายค่ะพี่น้องจ๋าอืมดักแด้ค่ะ อืมอืม มื้อนี้หล้าตำใส่บักกอกนำเนาะจ้ะ หอมหอมค่ะ อืม เป็นจิ้งหรีดดำไข่ทุกโตเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเป็นจิ้งหรีดเลี้ยง อืม ดักแด้เนี่ยก็จะเป็นดักแด้ไข่ค่ะ อืมค่ะพี่น้องจ๋า เป็นดักแด้ไข่เนาะค่ะ แต่อาจจะสิไข่บ่ทุกโตเนาะจ้ะบางโตเพิ่นไข่บางโตเพิ่นบ่ไข่ อันนี้น่าจะเป็นดักแด้เกษตรเนาะค่ะ เพิ่นจะมีดักแด้เกษตรแล้วก็ดักแด้แบบพื้นบ้านเราเนาะค่ะ ถ้าเป็นดักแด้เกษตรโตเพิ่นค่อนข้างจะใหญ่เนาะค่ะ ถ้าเป็นดักแด้บ้านเรานี่โตน้อยน้อยบ่ค่อยใหญ่ค่ะ มันจะมีความแตกต่างกันอยู่ เพิ่นจะมีความแตกต่างอยู่ตรงที่ว่าความใหญ่ของโตดักแด้เนาะค่ะ แล้วก็จะมีความหอมต่างกันนำเนาะค่ะ ถ้าไหมบ้านเราไหมธรรมชาติที่ว่าทางพื้นบ้านเขา เขาเลี้ยงกันนี่คือจะมีความหอมกว่าไหมเกษตร อืม พริกหยวกค่ะ อืม ป๊าดพี่น้องจ๋า คุยคำใหญ่ๆเลยจ้ะ พริกหยวก อืม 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 ผักชีลาวได้มาอยู่สองต้นจ้ะ เพิ่นบ่ทันใหญ่เนาะค่ะ แม่เลาปลูกบ่ทันนะคะ อืม อืม ชีจีนหรือชีไทยนี่กินกับอัน ขนมจีนแซ่บๆค่ะ อืม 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 นัวคักค่ะ อืม ยิ่งกินก็ยิ่งแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า อืม ตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแรงแล้วเนาะจ้ะ หล้าน่าจะกินเสร็จบ่ทันเนาะจ้ะ เดี๋ยวหล้าไว้กินทีหลังเนาะค่ะ หล้าก็สิพอไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ เพราะว่าคันฝนตกลงมาจะบ่ได้ยินเสียงเนาะค่ะ หากว่าหล้ากินบ่สุภาพมูมมามจั่งใดหล้าก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะ หล้าก็สิขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ พบพ้อกับอีหล่าพาเลาะได้ใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ